ตรีตำบลแสนสุขเป็นอย่างยิ่ง
ที่วัดใหม่ทองสว่าง ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลตำบลแสนสุขและภาคีเครือข่าย ชาวชุมชนได้จัดพิธีเปิดงานส่งเสริมประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น โดยมีนายทรงกรดไกรกังวาน นายกเทศมนตรีตำบลแสนสุข ร่วมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่ ประชาชน ร่วมในพิธีลั่นฆ้อง เปิดงาน และเยี่ยมชมผลงานกระทงประดิษฐ์ ซึ่งทำจากวัสดุธรรมชาติ โดยชาวชุมชนจาก ยี่สิบ ชุมชน ได้ส่งเข้าประกวด ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก และเป็นกันเองสำหรับการจัดงานส่งเสริมประเพณีลอยกระทงเทศบาลแสนสุขในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของน้ำ ส่งเสริมและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ตลอดจนเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนในเขตพื้นที่บริการเทศบาลตำบลแสนสุขได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันอันเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน โดยเทศบาลตำบลแสนสุขได้จัดกิจกรรมการประกวดหนูน้อยนพมาศ การแสดงศิลปวัฒนธรรมจากชาวชุมชน การแสดงโปงลางและการออกร้านสินค้าชุมชน ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีที่คนไทยมีความเชื่อเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาพระแม่คงคา เป็นการแสดงการขอบคุณน้ำที่ได้ใช้น้ำ ได้ดื่มกินน้ำ รวมไปถึงการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำความเชื่อของการลอยกระทงเพื่อลอยทุกข์ลอยโศก คนโบราณเชื่อว่ากระทงที่ลอยออกไปจะนำพาทุกโศกโรคภัยออกไปจากเราได้ สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ลอยหมดทุกโศก ขจัดโรคภัยที่เผชิญอยู่
เทศบาล ซึ่งทำให้งานได้สำเร็จลุล่วง ไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว